ฮัลโหลเต้นเต้นได้ยินเสียงเราไหมคือเรามีข่าวดีจะมาบอกอะคือว่าเราถึงไทยแล้วนะ มาเที่ยวด้วยกันไหมมาเที่ยวด้วยกันไหมอย่าลืมชวนเรามาด้วยนะจะได้ไปเที่ยวกันแบบสามคนครบแก๊ง
การที่เราได้ออกเดินทางไปกับเพื่อนๆ แม้ว่าจะมีไม่มาก ถึงอย่างนั้นก็สุขไม่น้อยเลยทีเดียว อาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆ ก็คือบ้านเกิดของพวกเรา
น้ำตกเขาชะเมา เป็นน้ำตกที่สวยมากในกลางป่าระยอง มีน้ำใสไหลล้นเป็นชั้นๆ ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น เสียงน้ำตกดังก้อง ประสานกับเสียงนกร้องและสายลม ให้ความรู้สึกสงบเย็นสดชื่น น้ำตกคลองปลาก้าง เป็นน้ำตกขนาดกลางที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ น้ำใสไหลผ่านโขดหินน้อยใหญ่เป็นชั้นๆ รายล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจีและเสียงธรรมชาติที่กลมกลืนกันอย่างลงตัว
สวนพฤกษศาสตร์แกลง มักจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนต่างหลงใหลกันเข้ามามาก ด้วยความสวยงามของทิวทัศน์ แล้วได้สนุกกับกิจกรรมที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้ พร้อมจะให้ความสนุกแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามา